สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้พบกับผมวลีบาบากับการออกทัศนะ คู่มวยรักคู่มวยชอบสามคู่นะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองจัดโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับ วันนี้มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์นะครับวันนี้เปิดโอกาสให้น้องแชมป์หัวสายผิวคู่ปรับเก่าได้ขึ้นชกล้างตาอีกครั้งนะครับ มวยคู่นี้ชกกันมาครั้งหนึ่งที่เวทีมวยรังสิต น้องแชมป์นี่เป็นต่อไร้ราคาแล้วนะครับจะหมดยกห้าอยู่แล้วไปพลาดท่านะครับ โดนลูกศอกกลับของก้องฟ้าแพ้น็อกไปอย่างเหลือเชื่อนะครับวันนั้น เจอกันในครั้งนี้นะครับก้องฟ้านี่เดินต่อยมาสาดแข้งปล้ำในนะครับ แต่ว่ามาดูน้องแชมป์นี่หลากหลายเหลือเกินนะครับเหลี่ยมเชิงดีเป็นลูกชายของสันติภาพสิทธิ์อุบลอดีตแชมป์เวทีมวยลุมพินีครับ วันนี้ก็บอกว่ามีการเตรียมตัวมาดีนะครับหมายมั่นที่จะล้างตาให้ได้ผมก็ยังชอบไปที่น้องแชมป์ครับวันนี้น่าจะล้างตาได้สำเร็จครับ คู่ต่อมาเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมวยสูงยาวนะครับสาดแข้งปล้ำในตีเข่าแข็งแรงแข็งแกร่ง วันนี้มาเจอกับสายฟ้ากอสามัคคีโอ้รุ่นใหม่นะครับจังหวะฝีมือนี่ถือว่าจัดจ้านเหลี่ยมเชิงเก็บอาวุธเก่งนะครับบางโต้สวยงามครับ วันนี้เจอกันนี่ถือว่าถูกคู่นะครับแต่ผมยังชอบในกระดูกมวยของเพชรรัตนะครับ เบียดไปปลายๆน่าจะดีกว่าครับวันนี้ชอบไปที่เพชรรัตนะครับ ส่วนคู่เอกนำรายการเพชรเมืองสวงนะครับกอซอยตันนี่ก็กระดูกมวยแข็งโป๊กเหมือนกันนะครับชกยากอาวุธมวยจุกจิก เก็บกันบางโต้แม่นนะครับเก๋าเกมด้วยแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์คู่ชกนี่ก็สภาพร่างกายความสดก็ดูได้เปรียบนะครับแล้วก็เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันมวยทรงนี้ดูแลเพชรเมืองสวงไม่กลัวนะครับเก๋าเกมกว่าครับวันนี้ยังชอบไปที่เพชรเมืองสวงครับสามตัวยกวันนี้ผมชอบไปที่น้องแชมป์เพชรรัตนะแล้วก็เพชรเมืองสวงครับผม